ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyGadget นะครับวันนี้เป็นวันที่ผมรอคอยและผมเฝ้ารอมากเลยครับว่าเอ้ยเมื่อไหร่ผมจะได้รีวิวเครื่องจริงวะในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับผมจะได้รีวิวเครื่องจริงแล้วแต่ก่อนอื่นผมขออุบไว้ก่อนว่ารุ่นไหนนะเอ๊ะ แล้วจะอุบอิบทำไมอ่ะชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วว่ารุ่นไหนนั่นก็คือนี่ ผมได้มา Sony ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณ Sony ที่ส่งเครื่องมาให้รีวิวและลองใช้งานดูนะครับและที่สำคัญขาดไปไม่ได้เลยครับก็คือ ท่านผู้ชมที่ติดตามผมอยู่นะถ้าไม่มีท่านผู้ชมที่คอยติดตามผมในวันนี้และที่ผ่านมา ก็ไม่มีวันที่ผมจะได้เครื่องจริงมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ความพยายามที่ผมทำมาในที่สุดก็เริ่มมาให้ผมเห็นแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วจากที่ผมไม่มีอะไรเลยเริ่มจากการแค่เปรียบเทียบสเปคเล่าข่าวแต่เปรียบเทียบสเปคน่าจะมากสุดเนาะและตัวนี้ก็เป็น นี่นะครับ Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ ตัวนี้เลยคลิปนี้เป็นคลิปการพาชมแบบคร่าวๆกันก่อนนะยังไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเราจะเอาไปลองใช้งานจริงกันอีกรอบหนึ่งภายในสองสัปดาห์ระหว่างที่ท่านผู้ชมรอคลิปรีวิวเต็มภายในสองสัปดาห์ก็ดูคลิปอื่นกันไปก่อนนะเปรียบเทียบสเปคอะไรของผมไปก่อนเนาะจะเอาลองไปใช้งานจริงก่อนว่ามันมีข้อดียังไงข้อเสียยังไงจุดสังเกตมีอะไรบ้างข้อที่ผมชอบและที่ผมไม่ชอบก่อนอื่นเรามาเริ่มแกะกล่องพร้อมกันก่อนนี่คือ กล่องของเขาเลยเป็นวัสดุแบบรีไซเคิลรีไซเคิลเออก็ผ่านการแกะมาหลายรอบแล้วแหละเนี่ยเปิดใช้งานประกันดิจิตอลของท่านภายในสิบห้าวันหลังซื้อสินค้า คือ เรายังต้องลงทะเบียนสินค้ามันไม่ activate ให้อัตโนมัตินะ Sony ยังไม่ activate ให้อัตโนมัติและนี่ก็เป็นกระดาษห่อเขานะครับ Xperia Mark ไฟว์ และนี่คือ ตัวเครื่อง โอ้ย ตื่นเต้นน่ะ อุ้ยขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆที่ทำให้ ผมได้รีวิวเครื่องจริงแล้ว ไม่ใช่เครื่องตัวเองด้วย เครื่องเขาส่งมา ขอบคุณครับ มา เรามาดู กันว่า Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ เนี่ย เป็นอย่างไรกันบ้างพอเปิดออกมาแล้ว อ่ะนี่ใบอะไรวะ ของเงื่อนไขการรับประกัน โบนัสสิทธิพิเศษเมื่อลงทะเบียนประกัน warranty นะครับ by my Sony member โอเค โอเค เอาไว้ก่อน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร และนี่ก็พระเอกของเรา ตัวเครื่อง และนอกนั้นไม่มีอะไรแล้วครับ <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆ เออ เนาะ มา โอ้ เรือธงของทาง Sony นะ แม้จะยังไม่ใช่ชิปล่าสุด แต่ก็ถือว่าก่อนล่าสุดละกัน เพราะว่าชิปใหม่เพิ่งเปิดตัวมา แค่นั้นเอง อ่ะ ลอกออกมาแล้ว เรามาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องก่อนนะครับ แม่สมาร์ทโฟนไซส์นี้เดี๋ยวนี้หาจับได้ยากนะครับ จอ หกจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ย จับถนัดมือ เฮ้ย feeling ดีอ่ะ แล้วก็ดีไซน์ก็ตามแบบฉบับของ Sony ครับ เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว วัสดุรอบตัวเครื่องเป็นวัสดุแบบอลูมิเนียม และด้านล่างนี้ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C ให้ แล้วก็ช่องใส่ซิม เป็นแบบดึงออกเอาเลยนะ ใส่ซิมได้ ใส่ เอส ดี card ได้ จะเลือกเอาว่าใส่ซิมหนึ่งหรือว่าจะใส่ เอส ดี card หรือว่าใส่ซิมหนึ่งแล้วก็ซิมสองนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ช่อง ยู เอส บี Type C สามจุดสอง และเป็นเรือธงที่ยังมีช่องหูฟัง สามจุดห้า ให้ กล้องด้านหลังนี่มีให้ สอง ตัว ภาพรวมของเครื่องอ่ะดูดีนะ ผมว่าดูดีเลยทีเดียว และลำโพงนี้เป็นลำโพงสเตอริโอด้วยนะครับ ปุ่มด้านข้าง ด้านขวา มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ fingerprint พร้อมปุ่ม power แล้วก็ปุ่มชัตเตอร์นะครับ น้ำหนักใช้ได้ปะด้านบนก็จะมีช่องหูฟัง สามจุดห้า ให้ มีไมค์ตัดเสียงให้ และด้านข้างซ้ายไม่มีอะไรเลย มีแค่เสาอากาศนะครับ ด้านหลังมีโลโก้ เอ็น เอฟ ซี สัญลักษณ์ Sony แล้วก็สัญลักษณ์ Xperia แล้วก็ให้มา สอง ตัว มีไมค์แล้วก็แฟลชให้ด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันก่อน ติดแล้วโอ้หน้าเปิดเครื่อง มา เดี๋ยวผมจะไป setting กันก่อน ระหว่างที่ผม setting เรามาฟังสเปคกันเลยครับ Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ นั้นตัวเครื่องจะสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ มิลลิเมตร กว้าง หกสิบแปด มิลลิเมตร บาง แปดจุดหก มิลลิเมตร น้ำหนักตัวเครื่องนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัม หน้าจอนั้น หกจุดหนึ่ง นิ้ว จอ panel เป็น โอ แอล อี ดี Full เอช ดี Plus ความหนาแน่นของพิกเซล สี่ร้อยห้าสิบห้า พี พี ไอ สัดส่วนหน้าจอเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling ให้มา สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ จอเป็นแบบ หนึ่งพัน ล้านสี รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น บี ที สอง สองศูนย์สองศูนย์ แล้วก็หน้าจอนี้จะครอบด้วย Gorilla Glass Victus สอง ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะครับ แล้วกล้องนั้นให้มา สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดแปด เอฟ หนึ่งจุดเก้า ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสี่ ระยะเลนส์ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร และสามารถซูมได้ก็คือเป็น zoom in sensor เนาะ ก็คือใช้เซ็นเซอร์หลักในการซูม ซูมเป็น สี่สิบแปด มิลลิเมตร และเซ็นเซอร์นั้นจะเป็น Sony Exmor T นะครับ แล้วก็จะเป็นเลนส์ ZEISS รองรับ โอ ไอ เอส กันสั่นให้ด้วย กล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าหกสาม เอฟ สองจุดสอง ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งส่วนสองจุดห้าห้า ระยะเลนส์นั้น สิบหก มิลลิเมตร มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา และเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวนี้นั้นก็เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในตัวเดียวกันกับ Sony Xperia วัน Mark ไฟว์ นะครับ กล้องเซลฟี่นั้นให้มา สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งส่วนสองจุดเก้าสาม เซ็นเซอร์นั้นใช้ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหกสาม และให้มาเป็นลำโพงคู่ ชิปนั้นให้มาเป็น Snapdragon แปด Gen สอง แรมให้มา แปด จิก รอม สองร้อยห้าสิบหก จิก สามารถใส่ เอส ดี card ได้ หนึ่ง เทราไบต์ แล้วก็มีแผ่นระบายความร้อนมาให้ด้วยนะ ซึ่งมากกว่ารุ่นเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แบตเตอรี่นั้นให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ สามสิบ วัตต์ รองรับการชาร์จไร้สาย มีบายพาสชาร์จให้ด้วย การเชื่อมต่อนั้นรองรับ ห้าจี Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสาม เอ็น เอฟ ซี ยู เอส บี Type C สามจุดสอง รองรับการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบแปด อ่า นี่คือสเปคคร่าวๆของตัว Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ นะครับ เดี๋ยวสเปคเต็มๆ รีวิวเต็มๆ รายละเอียดแบบเจาะลึกเจาะลึกเลยนะ กล้องถ่ายภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเต็มอีก สอง สัปดาห์ให้หลังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนเนาะว่าเครื่องนี้แรกสัมผัสนั้นรู้สึกเป็นอย่างไรกำลังเพิ่มลายนิ้วมืออยู่นะครับ มอเตอร์สั่นดีมาก สัมผัสแรกที่พิมพ์ไปอ่ะ พร้อมใช้งานแล้วหลังจากที่เราให้พักเบรกฟังสเปคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ setting เครื่องเรียบร้อยแล้ว เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่ เอ้ย วอลเปเปอร์เริ่มมาก็สวยเลย แปลกอะวอลเปเปอร์แปลก วอลเปเปอร์แบบเหมือนตัดแบ่งครึ่งอะเหมือนจอโดนแยกอะแต่สัมผัสแรกที่ผมรู้สึกหน้าจอขอบมันดูหนาไปหน่อยไหมแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคดี โอเคดี แล้วก็เรื่องการสัมผัสเนี่ยเอ้ยจอลื่น smooth มาก และอันนี้ก็เป็น Pure Android แล้วนะครับ แบบไม่มีอะไรมาครอบทับในระบบ โอ เอส นะ Sony เขามาทางนี้อยู่แล้ว การทงการ touch เฮ้ยติดนิ้วมาก แล้ว มอเตอร์สั่นอะดีมากเวลาพิมพ์ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดู อุ้ย ได้ feel อ่ะ มอเตอร์สั่นโคตรได้ feel อุ้ยมอเตอร์สั่นนี่ผมชอบผมชอบมอเตอร์สั่นอย่างเงี้ยถือว่ามอเตอร์สั่นนี่ทำมาได้ดีมาก แล้วก็ touch ถือว่าลื่นไหลติดนิ้ว เดี๋ยวเรามาลองกล้องกันเลยเฮ้ยถ้าใครเล่นกล้องอาจจะชอบนะ ในหน้า ยู ไอ กล้องเขาเนี่ย แต่ถ้าไม่ได้อะไรก็อาจจะรู้สึกว่า มันงงๆหน่อย มันจะไม่ได้ดูเรียบง่ายเหมือนสมาร์ทโฟน Android อื่นๆ ก็จะดูแปลกตาดีแปลกตาดีในการใช้งาน แล้วก็ระยะเนี่ยเขาจะมีระยะให้เลนส์ปกติ ultra wide แล้วก็เลนส์คูณสอง เดี๋ยวเรามาดูที่โหมดวิดีโอกันว่าสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดเท่าไหร่ เฮ้ย คุณพระสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่สูงสุด โฟร์ เค ยี่สิบ เฟรมเลย นี่ในกล้องหลังนะ ในกล้องหลัง มาลองคร่าวๆกัน นี่คือ test วิดีโอ โฟร์ เค ยี่สิบ เฟรม ของ Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ นะครับ แต่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม จะสามารถถ่ายได้แค่กล้อง ultra wide แล้วก็กล้องเลนส์ปกตินะ ถ้าเราอยู่ในกล้องเลนส์ปกติ เราจะไม่สามารถย้ายเลนส์ ultra wide ได้ ฉะนั้นต้องเลือกตั้งแต่ตอนเริ่มถ่ายเลยนะครับ มาดูกัน test วิดีโอ โฟร์ เค ยี่สิบ เฟรม ของ Sony X Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ นะครับ อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่มีอาการกระตุกเลยนะ ไฟล์วิดีโอคือสวยมาก แต่ข้อสังเกตอะแค่เริ่มถ่าย โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ด้านหลังเครื่องอะเริ่มมีอาการร้อนมาให้เห็นแล้ว เราลอง ultra wide กัน นี่คือเลนส์ ultra wide โฟร์ เค ยี่สิบ เฟรม ของ Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ นะครับ อ่า นี่คือเลนส์ ultra wide โฟร์ เค ยี่สิบ เฟรม ของ Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ นะครับสำหรับตัวกล้อง ultra wide เวลาถ่าย โฟร์ เค อ่ะ ภาพไม่ชัดนะ ความความละเอียดไม่ได้ ความละเอียดไม่ได้ สู้เลนส์หลักไม่ได้นะ เวลาถ่ายภาพมันมีอาการเหมือนมันไม่คมอ่ะ มันมี noise แตกๆหน่อยเนาะ แต่ถ้าเป็นเลนส์หลักคมชัดมากใช้งานได้ดีเนาะ เดี๋ยวต้องไปลองเต็มๆอีกทีนึง แล้วก็สามารถถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม Full เอช ดี ก็ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลยทีเดียวอ๋อเดี๋ยวลอง Full เอช ดี กัน Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม นี่คือวิดีโอ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมของ Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ นะ ลองเขย่าดิ เออ นี่คือวิดีโอ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมของ Sony Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ นะ ลองเขย่าดิ เออ การกันสั่นรู้สึกว่าจะมีอาการย้วยนิดๆให้เห็นนะ มา เรามากล้องธรรมดากัน กล้องธรรมดาเอาอะไรดีอะรถบังคับละกันโอ้ชัตเตอร์แบบสองชั้นด้วยนะ เหมือนกล้องเลยโฟกัสก่อนแล้วก็ถ่าย เฮ้ย เบลอหลังด้วยเซ็นเซอร์ดีนะเฮ้ย เนียนเลย เกินคาดแล้วสีคือตรงกับของจริงมากอ่ะ ไม่มีการปรับแต่งให้เร่งสีให้แดงขึ้นหรืออะไรเลย คือสีแบบบ้านอย่างนี้ก็อย่างนี้เลยอ่ะ กล้องโซนี่อ่ะ ถ่ายด้านหลังบ้าง อ๋อ อันนี้มีการเร่ง เอช ดี อาร์ ขึ้นมานิดหน่อยนะ เพราะว่าภาพค่อนข้างมืด อุ้ยเบลอหลังดีมาก สวยเลยเว้ย เดี๋ยวต้องลองจริงอีกทีนึง ผมอยากไปลองของจริงแล้วว่า เฮ้ย ถ่ายคน ถ่ายวิวจริงๆนั่นเป็นอย่างไร เดี๋ยวก็ให้ท่านผู้ชมลองดูแค่ประมาณนี้ก่อนเนาะ คือการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม นะ กันสั่นจะประมาณนี้เลยโอ้ จึ๊กๆจักๆหน่อยนะแต่ว่า เฮ้ย สีสัน ใช้ได้ ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม แบบกล้อง ultra wide อ่า ตอนถ่ายกลางคืนเหมือนรายละเอียดจะหายไปแต่ตอนเช้า ถือว่า ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ นี่จะเป็น Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เลนส์ ultra wide อ่า นี่ก็จะประมาณนี้เลย นี่จะเป็น Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เอ่อ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม เลนส์หลัก และเมื่อเป็น เอ่อ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ก็สามารถย้ายไปเลนส์ ultra wide ก็ได้ เลนส์หนึ่งเท่าก็ได้ แล้วก็หรือจะเป็น ถ่ายแบบ tele ก็ได้นะครับ ประมาณนี้อ่า นี่การซูมมันแบบค่อยๆขึ้นไปนะ ไม่ได้เปลี่ยนเลนส์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เพราะว่ามันใช้เลนส์เดียวกัน มันเป็น zoom in sensor ไม่ได้ใช้คนละเลนส์กัน แต่พอเปลี่ยนมาเลนส์ ultra wide ก็ถือว่ามีความ smooth โอ้ ทำดีว่ะ เดี๋ยวมาเราดูกล้องเซลฟี่กัน คือโหมดลูกเล่นต่างๆเยอะมาก อันนี้พรีวิวถ้าเรา ให้ดูเยอะมันก็จะกลายเป็นรีวิวเนาะ เราเพิ่งจะลองแกะเครื่องกันเมื่อกี้นี่เอง เราพูดอะไรมากไม่ได้ เราต้องไปลองกันจริงๆ ฉะนั้นอันนี้ก็ให้ดูแบบคร่าวๆลองเซลฟี่กัน อ๋อ ชัตเตอร์มือก็ได้ครับ นี่คือกล้องหน้านะ สิบสองล้านพิกเซล ชัตเตอร์มือ ไม่มาว่ะ ต้องเปิดใช้ก่อนเหรอ ชัตเตอร์มือ อืม โอ้ เปิดแฟลชด้วย ชัตเตอร์มือใช้ได้นะครับ ภาพคือคมมาก หนวดเล็กๆน้อยๆผมเนี่ยเห็นหมดเลยเนาะ ปิดแฟลชดีกว่า ปิดแฟลชดีกว่า เรา ถ่ายปกติเนาะ แว่นดีกว่าผม ใส่แว่นถ่ายรูปแล้วมันเกง ชัตเตอร์ช้าหน่อยนะเนี่ย เหมือนใช้เวลาคิดสักพักหนึ่ง เฮ้ย กล้องหน้า ถือว่าทำได้ดีเลยอะชัดนะ ชัด แล้วก็สีค่อนข้างที่จะตรง ขึ้นให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็ดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ มีโหมด beauty ไหมโซนี่มีไหมเนี่ย อ๋อ สามารถเลือกเบลอหลังได้ด้วย เบลอหลัง เบลอสุดๆดิ มันก็จะเบลอไว้อย่างนี้เลย นี่เบลอได้ค่อนข้างเนียนนะ ตัดขอบเนียนมาก เฮ้ย กล้องหน้าน่ากลัวว่ะ ถ้าไม่เบลอเลย สามารถปิดเลยก็ได้ นี่แบบปิดนะครับ ปิดไม่เบลอ เพราะว่าไอ้รูปแรกๆที่ให้ดูมันเบลอหน่อย ก็จะชัดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะสำหรับกล้องตัวนี้เราสามารถตั้งเวลาได้ auto เลือกสัดส่วนของภาพ แล้วก็จะมีวงล้อโหมดต่างๆ ให้เลือกเล่นดู ไม่จะเป็น basic auto พี เอส เอ็ม อาหารนะครับ ไหนลอง auto ดิ กล้องจะจัดประเภทฉากอัตโนมัติ เออ แต่ถ้าเราใช้ตัวนั้นใช้ได้เฉพาะกล้องหลังเท่านั้น ฉะนั้นถ้าเราใช้แบบวงล้อของโหมดเนี้ยก็จะคล้ายๆกับเราใช้กล้องจริงๆของทาง Sony พวกการตั้งค่าอะไรต่างๆ จะไม่เหมือน ยู ไอ กล้องมือถือนะ จะเหมือน ยู ไอ ของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เลย หรือกล้อง mirrorless บอกค่า ไอ เอส โอ ค่า F แล้วสามารถเลือกเลนส์ได้ด้วย เลนส์ ยี่สิบสี่ เลนส์ สี่สิบแปด หรือเลนส์ สิบหก มอมอ นะครับ ฉะนั้นถ้าใช้ง่ายๆก็มาที่ basic เนาะ โหมดพื้นฐานทั่วไปทั่วไป อ๋อ มีปรับผิวนวลด้วย แต่ไม่สามารถเลือกระดับได้นะ คืออันที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้คือปรับผิวนวลแล้ว ถ้าเราปิดล่ะ ปิดโหมดผิวนวลหน้านี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้ต่างมากกับโหมดปกติ ไม่รู้จะหาความต่างมาจากไหน ก็เปิดไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ อ่ะ กล้องประมาณนี้ กล้องประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองจริงๆให้อีกทีนึง และเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ตรงที่ปุ่ม power ด้านข้างเครื่องนะครับ การสแกน ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยไวนะ มีอาการคิดนิดนึงนะ ลองเช็คดูก่อน อืม เอาใหม่อ่ะ เนี่ย บางทีต้องกดสองครั้งอะ ใช่ไหม เออ แล้วก็มีแถบด้านข้างมาให้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ลากแอปออกมาเป็นหน้าต่าง Windows คล้ายๆกับพวกสมาร์ทโฟน Android อื่นๆ พวก Huawei อะไรอย่างเงี้ย สไลด์ด้านข้างมา ไม่ว่าจะเป็นแบ่งสองหน้าจอ หรือว่าเป็นหน้าต่าง Windows ก็ได้ทั้งสองแบบนะครับ เวลาเราลากออกมาใช้ อ่า เป็น pop-up นี้เลย ให้ใช้แล้วสามารถปรับขยายขนาดหน้าต่างได้แบบอิสระเนาะ ถือว่า ยู ไอ ใช้งานได้ลื่นไหลดี ขอกาวก่อนเดี๋ยวเรามาลำโพงและไมค์กัน นี่ ลำโพง ผม test ทีละข้างนะเนี่ย อันนี้เป็นข้างซ้าย ใช้ได้ ดังใช้ได้นะ ไม่ลำโพงฝั่งนี้ไม่ได้เบานะ เราสามารถปรับระดับเสียงการสั่นแบบ dynamic ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูว่ามันคืออะไรเนาะ
Ruhum yeniden doğdu ama sanki her şey kayboldu.
สังกะลีเอ้ยวันนี้ผู้ขาสิมาเสียงทายโยนไข่บ่แตกตัวนั้น
ผมขอโยนได้บ่ครับ
อ้าวแตกตัวนั้นอ้าวได้มองเผาแล้วบัดนี้
นี่คือเสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้านได้เลยนี่เป็นประกาศเคอร์ฟิวฉบับแรกห้ามทุกคนออกจากบ้านเกินสี่ทุ่มแล้วก็ปิดประตูหน้าต่างให้มันดีหรือว่าผู้ประกาศแล้วเด้อบอกว่าฟังต่าง
ตัวเป็นน้องเรียมบ่ บักหมอแจ็คไหม แม่นๆครับ เป็นพี่น้องกัน
จะเป็นทนาย โอ้ยแม่นแม่นปะล่ะไปเป็นสัปเหร่อคือพ่อมึงซะเด้อ
เพราะว่ามรดกเดียวที่พ่อโตสิให้นี่ก็คืออาชีพสัปเหร่อแล้ววะหำ
หน้าคือมันหน่อยมาซอยพอให้ศพ มันย้านผีคือสิตาย
คร่าวๆคร่าวๆแต่ว่าลำโพงเสียงเพราะนะ แต่ถ้าเปิดสุดก็จะมีอาการเสียงแตกหน่อยๆ เออ ถ้าเปิดสุดจะมีอาการเสียงแตกหน่อยๆ เอาตามจริงเปิดสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าก็ดังแล้วแหละ โอ้ย ชอบว่ะ
Yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu.
ไอ้ลำโพงสตูดิโอเนี่ยแยกเสียงซ้ายขวาชัดเจนและทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยเสียงดังพอๆกันทั้งคู่ แต่ถ้าเปิดสุดก็จะมีอาการแอบเสียงแตกเล็กๆน้อยๆให้เห็นนะ ขณะที่ลอง เดี๋ยวเรื่องการเล่นกงเล่นเกมถ่ายภาพวิวเป็นอย่างไร ถ่ายคนเป็นอย่างไร การใช้งานชีวิตประจำวันเป็นอย่างไร ใช้งานได้ดีไหม และเล่นไปเครื่องร้อนหรือเปล่า การใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ ใช้แล้ว โอเคไหม รู้สึกว่ามันมีอะไร เออเออมีอะไรให้สังเกตบ้าง เดี๋ยวอีกสองสัปดาห์ เราจะมารีวิวเต็มกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมสามารถ ติดตามเพื่อรอคลิปของตัว Xperia ไฟว์ Mark ไฟว์ ได้เลย ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับเรือธงของ Sony สำหรับคลิปนี้ AkeyGadget ขอจบการพรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ